สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องครูแอร์ official นะครับ เดี๋ยวนี้จะมา ถ่าย พระนะครับ เป็นเหรียญของ พระอาจารย์ต้อมนะครับ ที่ได้เข้ามาก็ได้เข้ามานานแล้วแหละแต่เพิ่งมีเวลาอัดคลิปนะครับ เป็น องค์ครูนะครับ องค์ครู นี่ครับมีสองอันสองเหรียญนะครับ อันนี้เป็นรุ่นล่าสุด องค์ครูหลังหนุมานนะครับ องค์ครูหลังหนุมาน นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญแจกทานนะครับ สวยเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะซีลนะ เพิ่งปลุกเสกไปล่าสุดนะครับ สวยๆ หลังเรียบนะครับ หลังเรียบ เลข 353 3538นะครับ เหรียญแจกทาน แล้วก็นี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่แจกทานนะนี่เป็นอยู่ในรายการ 2.8 นะครับ สวยคมๆเลยนะครับ เนื้อสัตตโลหะนะ หลังก็จะเป็นหลังหนุมานองค์ครู พร้อมยันสะท้อนกลับ สวยงามนะครับ เลขนะครับเลขอยู่ที่ใต้ฐานนะ นี่นะครับเลข พระอาจารย์ต้อมนะครับที่ได้มาล่าสุดนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ LINE นะครับ LINE แอดนะ ต่อมา ดูตัวไหนบ้างที่ยังพอมีเหลืออยู่นะครับ นี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับของพระอาจารย์ต้อมนะครับ รุ่นอุดมทรัพย์นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ สร้างน้อยนะครับตัวนี้แค่500เหรียญนะครับ สวยๆทักเข้ามาได้เลย เนื้ออุดมทรัพย์อุดมทรัพย์เหลืออยู่1 2 3 6นะครับเหลืออยู่6กล่อง6เหรียญ อันนี้ลงยาเขียว อุดมทรัพย์ลงยาเขียว อันนี้ก็เป็นรายการที่40นี่สวยนะ จะเป็น ชุบหน้ากาก นวะนะครับชุบเงินหน้ากากนวะนะครับลงยาราชาวดีสร้างแค่590เหรียญ นี่ก็ลงยา อันนี้จะเป็น ลงยาเขียวชุบทองโบราณ นี่เป็นเหรียญแจกทานนะครับ สวยๆอีกเหรียญหนึ่ง แจกทาน เห็นไหม ก็มีองค์ครูเนาะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับแล้วก็ยังมีของ หลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลาผมมีพญาพาลีอยู่3เหรียญ แต่ละเหรียญจะไม่เหมือน จะมีเหรียญหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ2เหรียญนี้นะครับพาลี2เหรียญนี้เป็นบล็อกทองแดงธรรมดานะครับ บล็อกทองแดงธรรมดา ส่วนตัวนี้จะเป็นบล็อกทองคำ ทองแดงบล็อกทองคำ ด้านหลังเป็นพญาพารี สวยนะครับเหรียญนี้ ครับ สวยคมชัดเลยนะครับ2เหรียญ มีมา2เหรียญ แล้วก็เป็น หลวงปู่ศิลานะครับตัวนี้บอกเลยว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับโชคเหนือเมฆ นะครับ ที่ฮ่องกงนะครับ 2 เหรียญนะครับ อันนี้วันนั้นเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะครับก็บูชาขึ้นคอนะครับ ก็พอได้ถูกหวยถูกเบอร์อยู่นะครับ มีประสบการณ์กับตัวเองแล้วนะครับตัวนี้ สนใจทักได้เลยครับ ถ้าชอบเสียงทายเสียงโชคนะครับ สวย ทักเข้ามาเลยครับแอดไลน์เข้ามาถามได้เลยนะครับต่างประเทศก็ส่งนะครับต่างประเทศก็ส่ง สวยงามครับ แล้วก็การเงินลื่นไหลนะครับพญา ปลาไหลเผือกนะขุนแผนปลาไหลเผือกมีมาอยู่2 เหรียญ การเงินลื่นไหลนะครับค้าขายราบรื่น สมกับที่เป็นปลาไหล ปลาไหลเผือก กันแท้นะครับ สวยๆเลย มีมาอยู่สอง เหรียญ นี่ครับขุนแผนปลาไหลเผือก ปู่ศิลา แล้วก็ ยังมีนี่ครับเนื้อดวงหลวงปู่เวิร์น กาฬสินธุ์นะครับเนื้อทองแดง ได้มา1 เหรียญ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่ล้อมนะครับวัด ครับวัดป่า เมตตาธรรม101นี่ลงยาธงชาตินะครับลายธงชาติสวยๆ จะเป็นรุ่น ดวงนะครับ มีอยู่นี่ครับ ทักเข้ามาได้ครับ เนี่ยดวงนะครับสวยๆเลย FC ถามเข้ามานะครับว่า มี หลวง พ่อสุริยันไหมก็พอมีอยู่นะครับเหลืออยู่ แล้วก็จะเป็นตัวเก่าๆอันนี้จะเป็น รวยรวยรวย นะครับเนื้อทองแดงผิวลงสวยๆ ยังเหลืออยู่นะครับ ทองแดงผิวหลง แล้วก็จะมีรุ่นเดิมๆเลยเก่าๆ นี่ครับรุ่นแรกๆเลย สมัยก่อนนะ โอ้ท่านไปวัดท่านนี่ท่านแจกนะ กราบท่านแจก รุ่นแรกๆเลยนะครับเนี่ย การแท้เลยนะครับ รุ่น เททองเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับตัวนี้ สมัยนั้นท่านแจกรับเองกับมือนะครับ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะมาแบบนี้เลยนะ โอเคครับก็จบไปนะครับ สนใจ หรือชอบเหรียญไหนก็ ทักเข้ามาได้อ้อเดี๋ยวนะครับนี่ครับที่ FC หลายท่าน ถามเข้ามาว่าเหรียญนี้หลวงพ่ออะไร นี่เป็นเหรียญหลวงปู่พานนะครับหลวงปู่พานเขมติโกนะครับ นครพนมสกลนครนะ ได้มา รุ่น2นะครับ นี่อัดกรอบทองแล้วนะ รุ่น2โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์นะครับแล้วก็ ถ้าสนใจนะครับรายการไหนก็ทักเข้ามาหากันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ